สวัสดีครับนี่คือ วัตถุมงคลรุ่นที่2นะครับของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทชื่อรุ่นว่าสร้างบารมี จัดสร้างแล้วก็ออกในนามวัดธาตุประทับนะหลายๆคนก็พอจะทราบนะครับ เหรียญรุ่นนี้ มีจำนวนน้อยมากนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยสมบูรณ์มากนะครับ เนื้อฝาบาท เป็น1ใน500เหรียญเท่านั้นนะบนโลกใบนี้ที่สมบูรณ์แบบนะครับ จมูก โด่งมากนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นยุคต้นๆนะครับแล้วก็หน้าเหมือน หลวงปู่ศิลามากที่สุดเลย เป็นเหรียญยอดประสบการณ์นะ อยู่ใน ตลับโชว์ห่วง ทรงหยดน้ำนะครับ สวยๆเลยนะครับ อันนี้เราก็ มาแบ่งปันนะเหรียญรุ่น2แล้วก็มาพูดถึง นะฮะ รูปแบบการเล่นหาของ ยุคต้นนะครับ รุ่น2ก็หลังจากยุคของพระผงกดพิมพ์นะครับก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกกับเหรียญรุ่นที่2จำนวนน้อยพอๆกันนะแต่มูลค่าต่างกัน ปัจจุบันนะครับรุ่น2นี่ก็ หมุนเวียนกันน้อยมากฮะ ฝาบาทลงยาแดงนี่ ราคา 100,000 บาทเลยนะครับ ส่วนเนื้อฝาบาทธรรมดาทั่วไปก็จะอยู่ราวๆ 20,000 30,000 แล้วแต่สภาพความสวยงาม แล้วแต่ ช่วงจังหวะนะครับ แต่ว่าเป็นตำนานและเป็นพระอมตะแน่นอน เหรียญรุ่นนี้รายละเอียดบล็อกนี่สวยมากครับ ต่อโค้ดด้วยนะครับ คมชัดนะ เราก็ แบ่งปันเรื่อยๆนะครับวัตถุมงคลยุคต้นๆนะครับรุ่นที่2 3ทุกรุ่นนะครับ ตำนานบ้านท่าประทับจนถึงรุ่นปัจจุบันนะครับ แต่รุ่น2นี้ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับเป็นพระที่ ตัวเองชอบมากที่สุดนะครับ สำหรับวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลาในรุ่น2นี่สุดๆแล้ว รูปแบบการดีไซน์ด้วยนะเหรียญก็สวย ใครสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลา รุ่นนี้รุ่นอื่นนะครับสามารถโทรได้นะครับโทรได้เลย ด้านหลังเป็นยัน12ตำนานนะ บทเจริญพุทธมนต์ บริเวณตัวหนังสือนี่ของเก๊ทำไม่เหมือนนะครับ หมดจดจริงๆฮะเหรียญนี้ ใครสนใจก็สามารถ inbox ได้เลยนะครับ